หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลที่นี่ประจำวันเหมือนเคย เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เมื่อวานนี้กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าแล้วก็มีคนสอบถามกันเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยว่าสรุปแล้วดีลการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคของทีมเรานั้นมันล่มไปแล้วจริงหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งต้นตอของเรื่องนี้ก็ต้องเท้าความกันสักเล็กน้อยว่ามันเริ่มมาจากรายงานข่าวของทาง Daily Telegraph สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่นำโดยทางลุคเอ็ดเวิร์ดหนึ่งในนักข่าวของพวกเขาที่เป็นคนเขียนข่าวขึ้นมาเลยว่าในตอนนี้ทางเจ้าของสโมสรของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่าง พี ไอ เอฟ หรือกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุนั้นได้ปฏิเสธไม่ให้ตัวของทางอิซักย้ายทีมแถมยังมีการสั่งการลงไปตรงถึงตัวของทางนักเตะเลยว่านอกจากเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้วเจ้าตัวยังจำเป็นจะต้องกลับมาฝึกซ้อมกับทีมและทำตามกฎที่พวกเขาวางเอาไว้หาไม่แล้วก็จะไม่ให้เจ้าตัวได้ลงสนามในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่อีกด้วยหรือหมายความว่าจะถูกจับดองยาวในการแข่งขันซีซั่นใหม่นี้เอง อย่างไรก็ตามก็มีนักข่าวเอาเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งเราก็มีการนำเสนอข้อเท็จจริงให้เพื่อนๆได้รับทราบกันไปแล้วตั้งแต่ในคลิปของช่อง ลิเวอร์พูล เดลี่ by Sir-Oh นะครับว่าแม้แต่ตัวของฮาวเองก็ออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวไปแล้วว่าเจ้าของสโมสรของพวกเขาไม่ได้เคยมีการดำเนินการในลักษณะนั้นและจากข้อมูลที่เขาได้รับทราบมามันไม่มีการปิดตายประตูโอกาสการย้ายทีมของนักเตะและในทางตรงกันข้ามฮาวยังบอกต่อไปอีกด้วยซ้ำไปว่าณปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะเกลี้ยกล่อมให้ตัวของทางอิซักเปลี่ยนใจได้ แล้วจากข้อมูลที่เราไล่เลียงมาดังกล่าวข้างต้นโรมาโน่ก็ยังมีการหยิบยก quote คำพูดของฮาวดังกล่าวมาโพสต์เอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขาพร้อมยืนยันเลยว่าฮาวเองก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แล้ว แต่มันยังไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นครับเพื่อนๆ เพราะทางล่าสุดโรมาโน่เจ้าเก่าหน้าเดิมมีการไปพูดเอาไว้ระหว่างที่เขาไปจัดรายการ Here We Go Podcast ของเขาซึ่งเป็นการขยายความเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดและเราก็จะได้เห็นภาพข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ ในตอนนี้นิวคาสเซิลยังไม่ได้ปิดประตูสำหรับการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักไปทางสู่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโรมาโน่กล่าว เรื่องราวนี้ยังคงเปิดกว้างอยู่ลิเวอร์พูลเองยังคงมีโฟกัสหลักแน่นอนที่สุดว่าอยู่ที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักหาไม่แล้วพวกเขาก็ยังมีนักเตะรายอื่นๆที่ให้ความสำคัญเป็นลำดับรองๆลงไป จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าข่าวที่มีการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เรื่องการสั่งการห้ามการย้ายทีมบ้างละหรือเรื่องนู้นเรื่องนี้มันเป็นเพียงการกุข่าวขึ้นมาหรือหากมองในอีกแง่มุมหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีการปล่อยข่าวออกมาเพื่อหวังจะเรียกค่าตัวของทางนักเตะเพิ่มนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็เพิ่งจะยืนยันไปแล้วว่ายังเปิดกว้างอยู่อย่างเต็มที่ดังนั้นเงื่อนไขเดิมที่เราต้องโฟกัสกันต่อก็คือดีลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากทางนิวคาสเซิลไม่ได้ตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาสู่ถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค แล้วหนึ่งในนักเตะที่ช่วงเวลานี้กลายมาเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือทางโยอันเน่วิซ่าดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองและเรื่องที่น่าสนใจก็คือแม้แต่ตัวของทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือเทียบเท่ากันกับตัวของทางโรมาโน่เจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ก็มีการออกมาชี้เป้าไปแล้วว่านี่คือคนที่ทางนิวคาสเซิลกำลังมีการติดต่ออยู่จริง แถมในตอนนี้ตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการระบุเป้าออกมาเพิ่มเติมด้วยว่านิวคาสเซิลเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปขอซื้อตัวนักเตะแล้ว หลังจากข้อเสนอในเบื้องต้นที่พวกเขายื่นเข้าไปที่ตัวเลข ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นั้นถูกตอบปฏิเสธกลับมา ทางฝั่งของทางเบรนท์ฟอร์ดก็ยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวทางวิซ่าออกมาหากไม่ได้ค่าตัวตามที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้ที่ระดับ สี่สิบ ล้านปอนด์ ปัจจุบันตัวของทางวิซ่าเองก็เหลือสัญญาอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นแม้ว่าทางเบรนท์ฟอร์ดจะมีเงื่อนไขที่สามารถจะขยายสัญญาดังกล่าวเพิ่มออกไปได้อีกหนึ่งปีไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตามที ทั้งนี้แม้รายงานข่าวนี้จะไม่ได้มีการระบุตัวเลขที่แน่ชัดออกมาว่าข้อเสนอใหม่ที่ทางนิวคาสเซิลจะมีการยื่นเข้าไปให้ทางเบรนท์ฟอร์ดพิจารณาสำหรับการคว้าตัวทางวิซ่าในครั้งนี้นั้นจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าใดกันแต่มันก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะยังน้อยกว่าที่ทางเบรนท์ฟอร์ดมีการตั้งเอาไว้เล็กน้อยแต่ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองเงื่อนไขต่างๆซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้หรือไม่เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันจะส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงดีลของการขายทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมาให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเคสการย้ายทีมของทางโยอันเน่วิซ่ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเพราะหากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปในช่วงต้นตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ตั้งแต่ก่อนตอนที่เราจะได้ตัวทางฮูโกเอกิติเก้มาจากทางสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันที่สนนราคา เก้าสิบห้า ล้านยูโรนั้นตัวของทางวิซ่าเองก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราด้วยอยู่ช่วงหนึ่งแม้ว่าในตอนนี้ความสนใจในตัวเขาจะลดน้อยถอยลงไปแล้วก็ตามและโฟกัสทั้งหมดของทางลิเวอร์พูลเราก็เบนเข็มไปหาตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ณปัจจุบันที่ทางนิวคาสเซิลก็มีความพยายามเดินหน้าใส่เกียร์ห้าหวังที่จะปิดดีลการคว้าตัวทางวิซ่ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาให้ได้ ก็มีนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปยิงคำถามตรงใส่ตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวเลยว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรกันแน่ ซึ่งคำตอบที่ฮาวได้ให้กลับมานั้นก็แทบจะเป็นการยืนยันเลยว่าพวกเขากำลังเดินหน้าดีลนี้อยู่จริง เรากำลังโฟกัสนักเตะในหลายตำแหน่งและดูผู้เล่นอยู่หลายคนนะฮาวกล่าว แน่นอนว่าเรายังคงทำงานอย่างหนักเพื่อเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามา ผมคิดว่าในตอนนี้หลายต่อหลายทีมเองก็ประสบปัญหาความยากลำบากในการจะหานักเตะที่ใช่เข้ามาเสริมทีมของพวกเขาด้วยเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเรายังคงดูเรื่องนี้อยู่นะ เราทำงานกันอย่างขมักเขม้นและกระตือรือร้น จนกว่าที่ทีมของเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ในตอนนี้มันชัดเจนว่าเราอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้น มันยังมีช่องโหว่ที่เราจำเป็นจะต้องอุดให้ได้ เมื่อได้คำตอบเช่นนี้นักข่าวก็ไม่ลดละความพยายามและมีการถามจี้เข้าไปแบบตรงประเด็นเลยว่าสุดท้ายแล้วมันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นตัวของทางวิซ่านั้นย้ายมาอยู่กับทางนิวคาสเซิลก่อนเกมนัดเปิดสนามในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่พวกเขาจะบุกไปเยือนทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าปาร์คหรือไม่ฮาวก็ได้ตอบกลับมาเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกครั้ง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมหวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นแต่ในตอนนี้มันยังไม่การันตี เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าคำตอบของฮาวมันก็เป็นการชี้ชัดอยู่แล้วว่าพวกเขากำลังดำเนินการที่จะปิดดีลตัวของทางวิซ่าให้ได้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่ทีมของเราจะได้ตัวทางอิซักนั้นก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็เปิดประเด็นไล่เรียงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคทีมของเราและทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตลอดค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้วเพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นภาพกับสิ่งที่เป็นไปอยู่ณเวลานี้ว่ามันจะเดินไปในทิศทางไหนและอย่างไรกันแต่ล่าสุดมันมีอีกหนึ่งรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาคราวนี้รายงานออกมาโดยทาง Anfield Insider สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะซึ่งในตอนนี้เราขอออกตัวเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าสื่อเจ้าดังกล่าวนั้นไม่ใช่สื่อใหญ่ดังนั้นสิ่งที่พวกเขารายงานข่าวออกมาเราอาจจะต้องฟังหูไว้หูเอาไว้ให้เยอะๆเมื่อพวกเขามีการอ้างอิงแหล่งข่าวจากในประเทศสวีเดนบ้านเกิดของตัวนักเตะเองเลยว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นได้ถูกจับขึ้นบัญชีย้ายทีมแล้ว ข่าวเจาะพิเศษทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเตรียมแจ้งให้กับนักข่าวท้องถิ่นได้รับทราบในเร็วๆนี้ว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นได้ถูกจับขึ้นบัญชีขายแล้ว แฮชแท็ก สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลรายงานข่าวโดยทาง Anfield Insider อย่างไรก็ตามก็อย่างที่ผมได้บอกให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่าสื่อที่ต้นทางรายงานข่าวนี้ออกมานั้นความเชื่อถืออาจจะไปสู้บรรดาสื่อกระแสหลักไม่ได้แต่ก็จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เรารับทราบในสื่อสังคมออนไลน์นั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะหยิบฉวยเอามาเป็นสาระได้หมดเช่นเดียวกันแม้กระทั่งสื่อใหญ่อย่างทางเดลี่เทเลกราฟที่นำโดยทางลุคเอ็ดเวิร์ดเอง การที่พวกเขามีรายงานข่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่องการปิดตายการย้ายทีมของทางอิซัคจากทางฝั่งเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นแม้ว่าจะดูเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือแต่ท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าก็เจอทางฟาบริซิโอโรมาโนที่น่าเชื่อถือมากกว่ามีการออกมาปฏิเสธไปแล้วเพราะว่ามันมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่เราก็มีการนำเสนอไปแล้วในช่อง ลิเวอร์พูล เดลี่ by Sir-Oh จะขอหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเพราะในเคสนี้นอกจากจะเป็นบทวิเคราะห์ของผมที่มีการพูดเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อเช้านี้แต่เมื่อเราไปเช็คข่าวที่ต่างประเทศเองก็มีนักข่าวหรือกูรูหลายท่านที่มีการวิเคราะห์ไปในแนวทางเดียวกันว่ามันอาจจะเป็นกรณีที่ทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียเองนั่นแหละที่มีการปล่อยข่าวออกมาเพื่อหวังเป้าประสงค์สุดท้ายก็คือการที่จะเรียกค่าตัวของทางอิซัคให้สูงมากยิ่งขึ้นซึ่งเคสแบบเดียวกันนี้เราก็ได้เคยเห็นกันมาแล้วในตลาดรอบนี้ด้วยกับกรณีของทางวิกเตอร์เยอเคเรสตอนที่เขามีการจะย้ายออกจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนและประธานสโมสรของพวกเขาก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันเด๊ะๆกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับทางอิซัคในตอนนี้แต่เราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าบทสรุปสุดท้ายก็คือตัวของทางเยอเคเลสเพิ่งจะไปลงสนามให้กับทางอาร์เซนอลแถมยังทำประตูได้ด้วยในชัยชนะเหนือทางแอตเลติกบิลเบาในเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเราจะขยับมาดูเรื่องราวของทางฟาบินโญอดีตสตาร์ดังแกนหลักสำคัญในแผงกองกลางของเราชุดที่ทางเยอร์เก้นคล็อปนำทีมผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นการปลดล็อกได้ครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีของทางสโมสรเราอีกด้วย หลังจากเขามีการอำลาทีมของเราไปย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ซึ่งเจ้าตัวเลือกย้ายไปอยู่กับทางอัลเอติฮัดในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบีย นี่แทบจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นตัวของทางฟาบินโญมีการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจแบบหมดเปลือกถึงสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังในการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของเขาที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยากที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปเลยด้วยซ้ำไป ผมไม่เคยอยากจะย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเพื่อไปอยู่กับทีมอื่นในลีกยุโรปนะผมคิดว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วสำหรับการลงเล่นฟุตบอลและการพัฒนาตัวเองต่อไปในฐานะนักเตะฟาบินโญกล่าว อัลเอติฮัดมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาและบอร์ดบริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลก็บอกว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีทั้งสำหรับสโมสรและตัวของผมเอง ผมคิดว่าผมเป็นนักเตะคนสำคัญและพวกเขาย่อมจะต้องตอบปฏิเสธข้อเสนอใดๆที่ถูกยื่นเข้ามาแน่แต่สิ่งที่ผมได้รับทราบมามันกลับกลายมาเป็นตรงกันข้ามสโมสรกลับบอกว่าพวกเขาพร้อมที่จะขายผมออกไป เมื่อนักข่าวมีการถามจี้ไปต่อว่าและตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปล่ะเขาว่าอย่างไรกันบ้างฟาบินโญก็มีการเล่าในประเด็นนี้ออกมาเพิ่มเติมตัว ผมเดินเข้าไปหาครอปและบอกกับเขาว่าผมได้ยินเรื่องข้อเสนอแล้วนะ และผมก็ชอบมันด้วย สาเหตุที่ผมบอกกับเขาไปอย่างนั้น เพราะผมอยากจะฟังว่าความคิดเห็นของเขาเป็นอย่างไร แต่เขากลับตอบผมมาว่าถ้ามีนักเตะคนไหนอยากจะย้ายเขาก็จะไม่รั้งตัวเอาไว้ มันเป็นคำพูดที่เหมือนกับเปิดประตูให้ผมย้ายทีมออกไปเลย การสนทนานั้นกับโค้ชมันอาจจะทำให้ผมอยู่กับทีมต่อไปก็ได้นะ หากเขาชี้ชัดลงมาเลยว่าเขาอยากจะให้ผมอยู่ต่อไป แต่เมื่อคำตอบของเขาออกมาเป็นเช่นนั้น ผมเลยไม่ค่อยที่จะรู้สึกชอบใจกับมันเท่าไหร่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราพูดพาดพิงมาถึงอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้ว เราจะกลับมาดูเรื่องสถานการณ์ณปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับทีมของเรากันบ้าง เมื่อในตอนนี้ทีมของเราก็เหมือนว่าจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมกันไปแล้ว หลังจากในตอนนี้ก็มีหลายคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น และคนที่เรียกได้ว่า show off อย่างเต็มที่ในช่วง pre-season ที่ผ่านมา ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮาที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมจากทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางซินดี้บาฮามาเอ็นดียายปีกดาวโรจน์ที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีมาสู่ทีมของเราได้แล้ว แต่ผลการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นนั้นจะเกิดขึ้นหลังจากธันวาคมในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งจะเป็นตอนที่เจ้าหนุ่มน้อยรายนี้มีอายุครบ สิบแปด ปีนั่นเอง ซึ่งเป็นไปตามกฎที่มีการถูกระบุเอาไว้โดยทางฟีฟ่าอย่างไรก็ตามทางเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงคนดังก็มีการออกมาเปิดเผยไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนโน้นแล้วว่าตัวของทาง เอ็นดิยาย นั้นมีการเดินทางเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเรียบร้อยแล้วด้วย ข่าวเจาะพิเศษซินดี้บาฮามาเอ็นดิยายได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลก่อนการย้ายทีมของเขามาสู่สโมสรบ็อกแซกโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง เขามีโอกาสได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีในสัปดาห์นี้ แถมยังทำแอสซิสต์ได้ด้วย ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดของทวีปแอฟริกา แล้วนอกจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางบ็อกแซกแล้วเขายังตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากเราได้เห็นหนุ่มน้อยรายนี้ทำประตูให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของเราไปแล้วอีกด้วย เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามที่มีโอกาสทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้านั่นเอง สามารถยืนยันได้เลยหลังจากแอสซิสต์ของเขาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้ให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล ซินดี้บาฮามาเอ็นดียายสามารถยิงประตูให้กับทีมได้แล้วในการลงประเดิมสนามเป็นนัดที่สองของเขาวันนี้ บ็อกแซโพสต์ผ่านหน้า X ของเขา เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมาก และมันก็สำคัญที่จะต้องจำเอาไว้ว่าเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น ขณะเดียวกันทางเอริกฟากัสที่ก็มีอายุ สิบห้า ปีเหมือนกันก็ได้ออกสตาร์ทในเกมนี้ด้วย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เราก็ไล่ติดตามเขามาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้กับความต้องการเสริมทัพในตำแหน่งปากหลังตัวกลาง นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์ผู้จัดการทีมของทางพาเลซออกมายอมรับเลยว่าจะปล่อยให้การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนั้นอยู่ที่ตัวของทางนักเตะเอง ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทีมของเราอาจจะต้องเจออุปสรรคใหญ่สำคัญก็คือทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่มีโอกาสที่พวกเขาจะหวนกลับมาไล่ล่าตัวของทางเกฮีกลับไปร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากพวกเขาเพิ่งจะเสียทางลีวายโควิลเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งไปจากปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่ล่าสุดทางเดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังก็ชี้เป้าออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางเชลซีนั้นไม่ได้หมายตาตัวของทางเกฮีเอาไว้ แต่พวกเขากำลังมีการเล็งเป้าหมายอื่นอยู่ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะสะดวกโยธินกับทีมของเราที่ในตอนนี้ไม่มีสโมสรใหญ่ทีมไหนเลยที่มาลุมแย่งตัวของทางเกฮีอยู่ด้วย เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันเป็นเสียงเดียวกันจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราที่ระบุชัดเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งลำดับที่หนึ่งอย่างเต็มตัวสำหรับการที่เราจะได้ลายเซ็นของตัวเกฮีไปครอบครอง ในๆก็พูดถึงเรื่องราวโอกาสการได้ตัวทางมาร์คเกฮีจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่จะเจาะลึกในเรื่องนี้ให้มันชัดคมยิ่งขึ้นกว่าเดิมเมื่อทาง Daily Mail สื่อชื่อดังแดนผู้ดีมีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะรื้อฟื้นแผนการพูดคุยเกี่ยวกับการคว้าตัวกัปตันทีมของทางคริสตัลพาเลซอย่างทางมาร์คเกฮีที่ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ สี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยใช้โอกาสที่เรากำลังจะลงสนามในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ขณะที่ทางคู่แข่งอย่างทางเชลซีนั้นหันไปให้ความสำคัญกับตัวเลือกอื่นแทนในตำแหน่งนี้แล้ว แล้วเมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีการระบุอย่างชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราต้องการจะใช้เกมที่เรากำลังจะลงสนามที่เวมบลีย์สำหรับศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในฐานะแชมป์เก่าของศึกพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเผชิญหน้ากับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในฐานะแชมป์เก่าของการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วในการเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวทางเกฮีมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรานั่นเอง เหตุการณ์ในลักษณะแบบเดียวกันนี้ไม่ใช่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใดเพราะหลายๆสโมสรที่มีโปรแกรมการแข่งขันต้องมาฟาดแข่งกันเองในขณะที่มีความสนใจในตัวนักเตะของอีกฝ่ายก็มักจะใช้โอกาสเหล่านั้นมาเปิดโต๊ะการเจรจาและหลายเคสก็ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีและนั่นก็คือพิมพ์เขียวที่ทีมของเราจะหยิบมาใช้สำหรับตัวของทางเกฮีด้วยเหมือนกัน รายงานข่าวดังกล่าวยังระบุต่อไปอีกด้วยว่าในตอนนี้ทางพาเรตเองก็มีการเดินหน้าการเจรจากับทางสปอร์ติ้งลิสบอนถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทางอุสมานดิโอมองเดมาจากพวกเขาด้วยโดยหวังจะได้เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางเกฮีดังกล่าวแต่ประเด็นสำคัญก็คือพวกเขาจำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะไปให้ได้ก่อนถึงจะนำเงินค่าตัวนี้นำไปลงทุนในการคว้าตัวทางดิโอมองเดเข้ามาทดแทนเป็นลำดับถัดไปจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเกมในค่ำคืนนี้อาจจะมีความสำคัญมากกว่าแค่การคว้าแชมป์แรกในซีซั่นนี้แต่จะทำให้ทีมของเราได้ปะการังตัวกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคนด้วยนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ